สบายดีป้าลุง สบายดีเอฟซีทุกท่าน นี่ก็พบพ้อกับช่องของน้องมิตรป้าลุง ถ้าลมวีๆ เลยป้าลุงเอ้ย ขึ้นมาเทิงเฮือน นั่นนะ บ่อนเฮาขุดปลูกหญ้าป้าลุงเอ้ย แต่ว่าหญ้าเบิดก่อน หากะปลูกได้น้อยหนึ่ง หญ้าเบิดก่อน ปลูกทางนั้น หญ้าเนเปียเอามานำแต่พ่อเสี่ยวมื้อเช้านี่ แต่ลมวีๆ เลยป้าลุงเอ้ย เสียงลมก็ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุงเด้อ มื้อนี้มาเฮ็ดเฮือนอีกแล้วป้าลุงเอ้ย นี่ เกียมสิใส่แป้นแล้ว ใส่หยังกะพอนี่ ใส่ตง ใส่ตง เกียมสิใส่แป้นแล้วป้าลุงเอ้ย แต่ครั้งนี้นะสำเร็จแล้วเมื่อวานนี้ ครั้งนี้ ยังแต่ครั้งนี้ ใส่ตงแล้ว แล้วก็ขนแป้นขึ้นมาไว้พี่น้องเอ้ย บัดนี้เกียมใส่ เด้หลังคาเฮาก็ โอ้ บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ย ลมวีๆ เลย หนองสระเฮาตัวนี้ โอ้ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องอยู่หนองสระพุ้น น้ำหนองสระเฮาก็ยังบ่หลายพี่น้องเอ้ย ฝนตกบ่แฮงซ้ำเมื่อวานนี่ ว่าฝนสิตกมาแฮงบ่ บ่แฮง แต่เครื่องปูเฮาก็สุดยอดเลย นี่เครื่องปลูก ทางนี้เป็นหญ้าแม่นเฮาปลูกแล้ว ติดแล้วป้าลุงเอ้ย หญ้านะ หญ้าหวานตัวเฮามาปลูกกับน้องคิดน้องนิดนะ ติดแล้ว เฮาสิมาปลูกเสริมใส่อีกป้าลุงเอ้ย ตามล้อมกลางมันนะ เพราะมันห่างโพด สิไปตัดหญ้าหวานมาปลูกเพิ่มป้าลุงเอ้ยนี่ เพราะมันกำลังตอกป้าลุงเอ้ย ใส่เส้นแล้วเลย แป้นเฮาก็กบแล้วเรียบร้อย เฮาก็สิได้ขนแล้วก็สัดขึ้นมา สัดขึ้นมาเลย ขนขึ้นมาไว้ ไว้ปูป้าลุงเอ้ย บาดนี้ เด้ แป้น หากปูมันก่อนนะ มันสิบ่พอจักแผ่นนะป้าลุง คันบ่พอเฮาจั่งสิได้สั่งถืกว่ายังจักแผ่น แล้วเฮาก็กะบ่ได้ ปูเบิ่งซะก่อน มันเหลือจักแผ่น จักแผ่นจั่งสั่งเอาบาดนี้ ใส่แป้นแล้ว แล้วก็ใส่ฝา ใส่ประตูป่องเอี่ยม ใส่ฝาลงไป แล้วก็ใส่ประตูทางเข้าในนี้ ประตูสองป่อง สองห้องสองป่องเลย ทางหน้าเฮือนเฮาก็เฮ็ดเป็นผนักเลย ทางหน้าห้องนะ สองห้องทางนั้นแม่นเฮ็ดเป็นผนักเลย
กราบสบายดีป้าลุง สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน
ขนแป้นขึ้นเทิงเฮือน
แม่น
ขนแป้นซ่อยเด้อป้าลุง ขนแป้นซ่อยเด้อป้าลุง ขนแป้นขึ้นเทิงเฮือน
แม่นพ่อ
พ่อเป็นผู้ฮับ ขนขึ้นแปะไว้
แม่น มิตรเป็นผู้อยู่ พ่อต้าเป็นผู้ฮับอยู่เทิงป้าลุงเอ้ย
ยังบ่ทันฮู้ว่าสิได้ปูมื้อนี้หรือบ่
แม่น ขนขึ้นไว้ก่อนป้าลุงเอ้ย
แป้นนะกะไว้บ่พอป้าลุงเอ้ย แป้นน่ะบ่พอกะไว้
มายอแป้นซ่อยแหน่เด้อป้าลุง
ลมวีๆ ป้าลุงเอ้ย ไคแต่ลม แม่น แดดกะลม ไม้เฮากบแล้วเรียบร้อย
แม่น
ให้น้องคิดลงมาซอยป้าลุงเอ้ย ซอยถ่ายคลิป
<laughs> ซอยเป็นตากล้องป้าลุงเอ้ย แดดแดดป้าลุงเอ้ย
แม่น
โอ้
แดดแน่ๆ
แม่น พ่อต้าก็เฮ็ดเติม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 อยู่เทิงพู้นป้าลุง ต่อข้างนี้ป้าลุงเอ้ย
เริ่มลอยแล้วป้าลุงเอ้ย
แม่น
คือจะบ่แฮง เอาให้ยากขึ้นบ่ครับ แผ่นตัวนี้มันยังแต่
ลมก็เย็นป้าลุงเอ้ย
นี่ เอาขึ้นมาแล้วแหละป้าลุงเอ้ย แป้นไม้ก้านเหลืองอันนี้ ไม้ก้านเหลือง สีเหลืองๆ งามๆ ป้าลุงเอ้ย ตัวนี้ ข้างนั้นยังบ่พอป้าลุงเอ้ย กะว่าจักแผ่นพอ ไม้ซุมนี้บ่อยากเถิงปานใด
11 แผ่นยังบ่อยากเถิง ซื้อนี่ประมาณ 15 16 แผ่น
ประมาณ 15 16 แผ่นว่าซั่นป้าลุงเอ้ย ตัวนี้มันบ่อยากเถิงเด้ มันสั้นโพด เด้ มันสั้นโพด เริ่มแต่ตัวนี้แล้วไป ซื้อแป้นบ่เถิงซ้ำป้าลุงเอ้ย ตัวนั้น ข้างนั้นแม่นบ่เถิงเด้ มันสั้นโพด สิได้สั่งใหม่ ยังห้องหนึ่งป้าลุงเอ้ย สั่งมา ยังห้องหนึ่ง กับตัวนี้นะ สามแผ่นตัวนี้ นี่ แทะเบิ่ง คือเบิดจักแผ่นแล้วป้าลุงเอ้ย แผ่นที่ 3 มาใส่ใหม่ 16 แผ่น โตนี้เอาไปส่งคืนลาวโตนี้ คันลาวสิเอาเด้ <laughs> ฮ้าย เถียงลาวบ่พอบางที
เงินลาวก็ใช้เบิดแล้ว ลาวบ่มีเงินคืน
ฮ้าย ไปเปลี่ยนเอาอันโตใหม่ โตนี้มันสั้นเด้
แต่นี่ยาวสุดแล้ว เฮาเฮ็ดไปหั่นบ่ ยังบ่มีไม้
ไม้นั้นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไม้เบิดส่ำนี้ สั่งเพิ่นใหม่ หากจักเพิ่นสิไปเอาอยู่ไสบัดนี้ ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย แล้วป้าลุง มาหานี้น้องมิตรขอลาแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ป้าลุง ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อป้าลุงเด้อ พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี